สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำน้ำนมเย็นดื่มนะคะทุกคนค่ะ อากาศร้อนๆนะคะ ก็ทำน้ำหวาน เย็นๆดื่มจะได้สดชื่นนะคะค่ะวัตถุดิบของเรานะคะก็ใช้ น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยนะคะ สีแดงค่ะ จริงๆแล้วเขาก็จะมีหลายสีอยู่นะคะ สีเขียว สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ใครชอบนะคะ วันนี้เราชอบสีแดงก็จะทำสีแดงค่ะ มีน้ำแข็งที่เตรียมไว้นะคะ2แก้วนะคะ อันนี้เป็น Coffee Mate นะคะ นมข้นหวานค่ะ นมคาร์เนชั่น นมจืดคาร์เนชั่นค่ะ หม้อนี้เป็น น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเราเพิ่งเชื่อมเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ เราก็ใส่ใบเตยด้วยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เราจะใส่ลงไปด้วยค่ะ เพื่อความเข้มข้นของน้ำหวานของเรานะคะ แล้วก็ มีน้ำร้อนนะคะค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะใส่ Coffee Mate นะคะเราจะใส่ไปในถ้วยนี้นะคะ เป็นการผสมในถ้วยนี้ค่ะ ค่ะ เราจะทำ1ชุดนะคะสำหรับ1แก้วนะคะ ก็จะใส่ Coffee Mate นะคะ ประมาณ1ช้อนครึ่งนะคะ1ช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่น้ำร้อนลงไป คนก่อน คนให้ Coffee Mate ละลายก่อน โอเค เสร็จแล้ว ก็จะตามไปด้วยนมข้นนะคะ คนยากนิดนึงเดี๋ยวเอาช้อนใหม่ เหนียว1ช้อนพูนๆนะคะ น้ำแดงค่ะ2ช้อนค่ะ นมคาร์เนชั่นค่ะ ก็ประมาณ2ช้อนค่ะ นี่จะเห็นว่าเป็นสีแล้วนะคะ เป็นสีเข้มข้นมากค่ะ แล้วก็ตามไปด้วย น้ำเชื่อมของเราประมาณครึ่งช้อน ครึ่งทัพพีเนาะ เพื่อนๆคะเราจะชิมดูก่อนนะคะ รสชาตินี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะ หอมหวาน สุดยอดเลยค่ะ เราก็ขยับอันนี้ออกมา เอาแก้วมาใส่ นี่ ตอนนี้น้ำก็จะอุ่นๆนะคะทุกคน น้ำจะอุ่นๆ ตักออกมานิดนึงก่อน เวลาเทจะได้ไม่ล้น ไม่ล้นออกจากถ้วย โอเค นี่พอดีเลย หนึ่งแก้วพอดีเลย เพื่อนๆคะ ถ้ามีหลอดก็ใส่หลอดนะคะ ดูดนะคะ ค่ะ เราจะผสมอีกนะคะ หนึ่งชุดนะคะ อุ้ยหอมมันหวานมากๆค่ะทุกคน Can you give me one spoon, please? One spoon.
เออไม่ใช่ ไม่ใช่ช้อน
Spoon.
อ่ะ spoon.
Thank you.
โอเค
นี่ เข้มข้นมากๆเลยค่ะทุกคน ค่ะเพื่อนๆคะถ้าทำขายนะคะ ก็ต้องทำหม้อใหญ่ๆ หรือว่า กรอกใส่ขวดขาย หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านใหญ่ๆก็ต้องต้มเอาค่ะ จะได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องมาชงทีละอันนะคะ ก็ต้มใส่หม้อ จะเหยือกอะต้มใส่เหยือกไว้ เวลาลูกค้ามาก็ตักขายนะคะ นี่ใส่น้ำแข็งขาย หรือถ้าไม่ต้มไว้ก็ผสม อย่างละนิดอย่างละนิดนี้ก็ได้ค่ะ ร้านใหญ่ๆเนี่ยที่เขาแบบผสมไม่ทันนะคะเขาต้มไว้นะคะ หรือว่า ทำขายทำใส่ขวดขายเนาะ บางทีเนี่ยแบบ ทำส่งอะทำส่งตามร้านก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เยอะไปนิดนึง ไม่เป็นไรเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนคะ น่าทานไหมเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ อร่อยมากๆเลย สุดยอด มันเข้มข้นจาก น้ำเชื่อมนะคะทุกคนมันจะหอมกลิ่นใบเตยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะให้แบบดูหน้าของเขา ดีๆสวยๆนะคะ <laughs> โรยด้วย นมข้นจืดเนี่ย ไปอีกนิดนึงนี่ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะทุกคน ขอ ไปดื่ม น้ำ นมเย็น อร่อยๆก่อนนะคะขอบคุณค่ะพบกันใหม่เมนูหน้าสวัสดีค่ะ